เช้านี้พระสงฆ์ ก็กำลังรับภัตตาหารเช้า ณ วัดสุทธิธรรมาราม ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ นี่ก็กำลังรับภัตตาหารเช้า หลายๆรูปก็ได้เดินลงมาแล้ว เนื่องจากอบรมตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก นี่นะคุณโยม นี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้เมตตาถวายภัตตาหารเช้า นี่ นะคุณโยมนี่ รับภัตตาหารเช้า นี่นะคุณโยมดู นี่ก็ขออนุญาตในการถ่ายคลิป ในครั้งนี้ กำลังรับภัตตาหารเช้า นี่เด้อคุณโยม ก็กำลังจะรับภัตตาหารเช้ารับเสร็จก็ไปนั่งฉัน คุณโยมได้ถวายภัตตาหารเช้าในแต่ละวัน วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อบรมวันสุดท้าย มาหลายจังหวัดที่มาอบรมด้วยกัน นี่ นี่นะคุณโยม